หยิบแชมป์แบดมินตันสำเร็จ เปิดเงินรางวัล เมรัชนก ในศึกขนไก่คุมาโมโตะ โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมสำหรับเม รัชนกอินทนนท์นักแบดมินตันชาวไทยมือเก้าของโลก ที่สามารถหยิบแชมป์แบดมินตันรายการคุมาโมโตะมาสเตอร์สเจแปน สองพันยี่สิบห้า เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมา เมรัชนก สุดแกร่ง ตบสาวอินโด สองถึงศูนย์ เกมผงาดแชมป์แบดมินตันรายการที่สองของปี โดยรอบชิงชนะเลิศนักตบลูกขนไก่สาววัย สามสิบ ปีเป็นฝ่ายเอาชนะเกรอาเรียมาริสกาตุนจุงมืออันดับ สิบเอ็ด ของโลกจากอินโดนีเซียไปได้ สองถึงศูนย์ เกม ยี่สิบเอ็ดถึงสิบหก และ ยี่สิบสองถึงยี่สิบ คว้าแชมป์มาครองได้สำเร็จ จากความสำเร็จในครั้งนี้ทำให้รัชนกอินทนนท์รับเงินรางวัล สามหมื่นห้าพันหกร้อยยี่สิบห้า เหรียญสหรัฐ ประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท รวมทั้งเป็นการคว้าแชมป์รายการที่สองในปีนี้ต่อจากอินโดนีเซียมาสเตอร์ส สองพันยี่สิบห้า ที่ทำได้เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา สำหรับโปรแกรมรายการต่อไปของนักแบดมินตันไทย คือการแข่งขันรายการออสเตรเลียนโอเพ่น สองพันยี่สิบห้า ระดับเวิลด์ทัวร์ซูเปอร์ ห้าร้อย ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสาม พยหกสิบแปด ที่นครซิดนีย์ประเทศออสเตรเลีย